อาจารย์คะถ้าชีวิตคนถูก ฟิกไว้แล้วว่าจะรวยหรือจนจะป่วยหรือไม่ <coughs> ถ้าเราจะไม่ได้ป่วย เป็นมะเร็งอย่างเช่นผู้หญิง ก็ไม่ต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็ได้แบบนี้ไหมคะ ไม่ตรวจแล้วแต่เวรกรรมหรือตรวจปกติคะอาจารย์ เอาจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องตรวจไปตรวจ <laughs> ก็ไม่ต้องตรวจนะ คือบางทีเราดูข่าวมากเราอ่านมากแล้วมันทำให้เราวิตกกังวลนะครับ ก็ ลองดูปู่ย่าตายายที่ผ่านมาดิ100 คนเนี้ยเป็นมะเร็งปากมดลูกกี่คนไม่เป็นก็มีนะไม่เป็นก็มีเงี้ย มันแบบมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก 0.001 อย่างเงี้ยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดไปนะ เรื่องวิตกกังวลเนี่ยคนเราเป็นเยอะนะเจ็บนั่นเจ็บนี่ก็แบบเราเป็นอะไรร้ายแรงไหมอย่างเงี้ยจากที่ไม่ป่วยไปตรวจปุ๊บ กลายเป็นป่วยจิตตกอย่างเงี้ยนะ อย่างคนที่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับ ตุยเพราะไม่มีกำลังใจทั้งนั้นนะส่วนมากนะที่ผมเห็นเนี่ย คือตอนแรกก็กินข้าวได้ปกติอะไรปกติพอไปตรวจปุ๊บ หมอบอกเป็นอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยคือแบบกลับมากินไม่ได้นอนไม่หลับ3 เดือนตุย <laughs> ตุยเพราะกินข้าวไม่ลงนะผอมแห้งอย่างเงี้ยกินข้าวไม่ลงเงี้ย ก็ เป็นแบบนั้นนะมันอยู่ที่สภาวะจิตใจนะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับเลี่ยงไม่ได้นะครับ อย่าไปดูทางโลกมากนะเชื่อหมอมากก็ไม่ดี <laughs> หมอก็มีกิเลสเหมือนกันนะพาเราหลงนะ พาเราหลงเยอะแยะเลยนะ ถ้าคนของเราทำแท้ง ขายเหล้าเบียร์ให้คนงาน แต่ตักบาตรทุกเช้าแค่นี้พอจะหนีห่างจากบาปไหมครับไม่ได้นะ กรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญนะครับเอามาหักล้างกันไม่ได้นะครับ กรรมที่ต้อง ทำให้คนจากโลกไปนะโดยเฉพาะเด็กที่ ยังไม่เกิดนะยังไม่เกิดออกมาแล้วต้อง จากโลกนี้ไปเขาจะต้องอยู่บนโลกนี้จนหมดอายุไขนะเด็กที่โดนทำแท้งเนี่ย เขาก็จะเกาะแม่ไง สมมุติข้างบนเขาให้อายุไขมาอายุไข70 ปีนะลงไปเกิดกับท้องคนนี้ แล้วเราไปทำเขาเนี่ยเขาทำให้เขาไม่ได้เกิดมาเขาก็จะเป็นวิญญาณเฝ้าอยู่70 ปีนะเกาะแม่มันนั่นแหละนะเกาะแม่มันนั่นแหละ ถ้าแม่มันตุยเนี่ยก็จะไปเกาะน้องเกาะญาติเกาะ เรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะหมดอายุไขนะ ก็ กรรมหนัก <laughs> กรรมหนักนะ อย่างขายเหล้าเบียร์ผมก็บอกว่า ถ้าคนที่มากินที่ร้านท่านน่ะแล้วออกไปเกิดอุบัติเหตุออกไปทะเลาะวิวาท กลับบ้านไปทะเลาะกับลูกกับเมียคนขายร้านที่ขายน่ะ ก็จะได้รับกรรมตามนั้นทันทีนะ ยิ่งขายดีคนเยอะๆมากเท่าไหร่เขาเมาแล้วออกไปสร้างเรื่องนะท่านก็ต้องได้รับกรรมตรงนั้นทั้งหมดนะ หนัก <laughs> บอกเลยว่าหนัก แต่ส่วนการตักบาตรทุกเช้าเนี่ยเขาก็จะได้ทานนะ ก็ได้ทำทาง พอเกิดมาแล้วก็จะรวยนะ เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็รวยรวยรวยนั่นแหละ แต่กรรมที่ได้รับก็อาจจะแบบไม่สมประกอบเงี้ย ขายเหล้าขายเบียร์ก็เกิดมามีสติไม่สมประกอบเป็นเอ๋อเงี้ย สังเกตไหม คนที่ไม่เต็มอย่างเงี้ย ไม่เต็มนะ จะมีตังค์มากเลย <laughs> เพราะว่าเขาทำทานเยอะไง แต่กรรมก็ต้องรับเหมือนกันเนี่ย ก็เลยออกมาสภาพแบบนั้นน่ะ ก็เลยบอกว่าอาชีพสีเทาอ่ะ ที่ทำเหมือนมันเนี่ย ปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ย ทำนาบนหลังคนนะ เมื่อถึงเวลาก็ต้องได้รับกรรม <laughs> เม็ดเงินมันเยอะไง แต่ถ้านี่ได้เม็ดเงินตัวนั้นมาก็ต้องรับกรรมนะ เลือกเอานะ เลือกเอานั่นแหละ ไม่ยากนะ